สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาใช้งานเว็บ ยู เอ เอ Dragon หนึ่งหกแปด ค่ะ เป็นเว็บพนันออนไลน์ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เลย จากโฆษณาที่เขาบอกว่าเว็บเขาฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่าย ฝากไม่เกิน หนึ่ง นาทีก็คือมีเงินเข้าบัญชีหรือ user ของเราได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันจากคลิปนี้นะคะว่ามันง่ายจริงๆหรือเปล่าหรือมันเร็วจริงๆ ตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของเว็บไซต์เขาก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกหรือยังไม่ได้เป็นสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์เข้ามาที่ แอท เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ เจ็ดสามตัวนะทุกคน พอเราสมัครสมาชิกแล้วเราได้เบอร์โทรศัพท์กับรหัสผ่านเราแล้ว เราเข้ามาดำเนินการเข้าสู่ระบบได้เลย พอเราเข้าสู่ระบบจะขึ้นหน้าเว็บมาอย่างนี้เลย จะมีตรงฝากเงินที่เป็นสีเขียวถอนเงินที่เป็นสีแดง และมีเกมต่างๆนะคะ ตรงหน้าเว็บนี้ เรากดมาดูการฝากเงินกันเลยค่ะ พอเรากดเข้ามาที่ฝากเงินค่ะ เขาจะมีบัญชีรับโอนค่ะ จะขึ้นเลขบัญชีให้ เราสามารถคัดลอกลิงก์หรือคัดลอกบัญชีที่จะเอาไปใส่ในบัญชีเราอะค่ะ แล้วโอนออกมาได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้เน้นย้ำห้ามโอนในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งนะคะ และเมื่อโอนเสร็จแล้วเราไม่ต้องแจ้งสลิป เรารอแป๊บเดียว เดี๋ยวระบบเขาจะปรับยอดให้อัตโนมัติ และโอนจากบัญชีที่เป็นบัญชีที่เราลงทะเบียนผูกไว้กับเบอร์เราเท่านั้นนะ เราลองมาดูกันนะคะ นี่ คือเราตอนนี้เราโอนเงินตอนสองทุ่มห้าสิบค่ะ ยอดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท และเรามาดูกันว่ายอดเข้ากี่โมงนะคะ มาดูที่ตรงประวัติ เห็นประวัติเราไหม นี่ประวัติล่าสุดก็คือตอนวันที่ยี่สิบ สองทุ่มห้าสิบเอ็ด ซึ่งเราโอนมาตอนสองทุ่มห้าสิบ ไม่รู้ว่าจำนวนวินาทีอ่ะ มันเป็นวินาทีเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงๆอ่ะตัวเอง เห็นไหม ออโต้ แล้วก็ฝากสำเร็จ ง่ายไหม ง่ายมาก แล้วเราไม่ได้แจ้งสลิปด้วยนะ คือเราแค่กดฝาก เด้งเข้ามาแล้วเราก็กดเข้ามาที่หน้านี้ เงินก็เข้าบัญชีเลย พอฝากเงินเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นเกมได้ค่ะ แท้แด นี่เรามาเลือกเล่นเกมได้เลย และถ้าเราจะถอน ให้เรากดถอนตรงนี้ ถ้ายอดเงินของเรามีในระบบ ก็กดถอนใส่ยอดเงินจำนวนยอดเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดถอนได้เลย ถ้าถอนสำเร็จประวัติเขาจะขึ้นตรงนี้ เห็นไหมคะ เห็นสิบรายการถอนไหม แต่เนี้ยมันเป็นประวัติถอนเก่าของเรา เราถ้าเราถอนอ่ะ มันก็จะขึ้นประวัติตรงนี้ อีกที่หนึ่งที่เราเช็คได้อ่ะ เชื่อไหมว่าเราโคตรทึ่งอ่ะ เดี๋ยวออกมาดูกันนะคะ ก็คือหน้าเว็บของเขา อันนี้เราเล่นผ่านโทรศัพท์นะ นี่หน้าเว็บของเขา เขาจะมีการรายการฝากล่าสุด และรายการถอนล่าสุด เห็นไหม มีชื่อ นี่ชื่อคนนะคะ ไม่ใช่ชื่อบอท และมีการฝากถอนจริงๆด้วย รายการฝากเนี่ย ยอด ยอดแค่นี้ก็มี ยอด สามสิบ กว่าบาทก็มี ยอดเป็นหมื่นก็มี แล้วเตงดูรายการถอน เนี่ย เห็นรายการถอนไหม เมื่อ แปด ชั่วโมงที่แล้ว เมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้ว หรือเมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงที่แล้ว คือเราถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทอะ เราสามารถถอนได้เลย แต่ถ้าฝากอะ เราฝาก ขั้นต่ำที่ตัวเองเห็นก็คือในบัญชีเรามีเท่าไหร่ เราจะฝากมาเท่าไหร่อะ เราก็ฝากได้ นี่เห็นไหม มีการถอน เนี่ย มีถอนยอด พันแปด พันแปด บาทด้วย วันนี้จะมียอดมีคนถอนเป็นหมื่นไหมนะ นี่เราสามารถเช็คได้ที่หน้าเว็บเลยตัวเอง เห็นไหม ปลอดภัยนะเราว่า แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ถ้าใครไม่เชื่อเราอาจจะลองมาสมัครสมาชิกดูก่อนก็ได้ เว็บเขาไม่ได้ให้โอนเงินก่อน เราสมัครสมาชิกแล้วเราจะถอ เราจะเติมเข้ามาหรือเราจะฝากมาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขั้นต่ำอะเราแนะนำก็ฝากมา หนึ่งร้อย บาทแหละ แล้วก็มาลองเล่นเกมกันดู ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาแนะนำอีก เดี๋ยวเรามาอัดในคลิปหน้าใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ หรือแอดไลน์มาที่ แอท เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด อย่าลืมนะคะ วันนี้เราไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ